สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงกัน มีคน <laughs> ให้หวยอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ประลองหวย สูตรเด็ด สูตรใครสูตรมันเนาะค่ะเพิ่นว่าถูกแน่นอน เออ รับประกัน เนาะเจ๊แดงโทรหาเพิ่นก่อนค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ร้อยล้าน จะรับสายหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสสวัสดีครับพี่แดง
สวัสดีค่ะ จากไหนคะนี่
ครับ อ๋ออยู่ ผมอยู่กรุงเทพครับพี่แดง
ดูวิวสวยๆ อยู่พัทยาหรือเปล่า
อยู่กรุงเทพ
วิว วิวถ่ายภาพอยู่ในอยู่ในไลน์นะคะ อืม
<laughs> อ๋อนั่นแหละนั่นแหละอยู่กรุงเทพขายอยู่มัน
อ๋อ อ๋อ
คล้ายๆกับอยู่
อ๋อแม่น้ำ
เหมือนอยู่บ้านนอกเราเลยครับผม
แม่น้ำแม่น้ำเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่ไม่ใช่หาด
ครับผม
ไอ้พัทยา โอเคค่ะ ว่าจะมาแบ่งปันโชคลาภให้หวยใช่ไหมคะ
ครับครับผม
อืม ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าให้เยอะนะคะ อย่าให้เยอะนะ เอฟ ซี ด่านะ
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี ด่าคอมเมนต์ด่านะ โอ้ยให้เยอะเกินเขาก็ด่าไป
อ๋อมัน มันเยอะไปมันก็ ก็พากันเล่นไปมันถ้ามันไม่เข้ามันก็เสียตังค์เยอะอะที
ใช่ ถ้ามันเข้ามันก็ได้น้อยมาก ไม่ถึงทุนหรอกนะ
อืม
อ่า
ผมติดตาม เจ๊แดงตลอดเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ไปไปตรงไหน ผมจะดูในคลิปเอ่อที่ว่า ส่วนมากผมจะไปชอบดูที่ว่า พวกคุณตาที่เขาฝันกันแม่นๆนะผมจะติดตามตรงนั้น
โอ้คนไหนฝันแม่นใช่ไหม นี่โชคโชคลาภโดยแท้เลยเลยเนาะไม่ต้องคำนวณเนาะ
ครับผมผมจะติด ครับครับ เพราะ
อ๋อ
ฝันพวกที่คุณพี่คุณน้องคนนี้เขาฝันแม่ผมจะติดตามดูว่าดูข้อมูลว่า คนไหนแม่นไม่แม่นคนไหนเข้าไม่เข้า คนไหนตีผิดแต่ว่าผมก็
อืม
ถ้าถ้าคุยกันจากเราที่ได้ก็จะบอกเลยว่าตรงนั้นตีผิดแล้ว
อืม
ถ้าตีถูกนี่คือเป๊ะเลย มีลุงล้อมแล้วก็ เจ๊ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับฝันแม่น
ตอนนี้มีใครฝันแม่นบ้างคะที่ฝันแม่นน่ะ
ตอนอยู่ใน ตอนนี้ตอนนี้ผมบอกฟันธงให้เลยมี มีลุงล้อมที่อยู่ดอนปูตาแล้วก็พ่อจ้ำ แล้วก็ ที่ดอนดอนเกตแก้วที่ว่าเขากำลังทำกันอยู่นะ
เกดแก้วนี้อยู่ที่ไหนคะ
แต่ ที่ดอนปูตานะ
อ๋อ
ตอนนี้มีพระหัตถ์มีอะไรไปเกาะติดสถานการณ์อยู่แต่แต่ผมดูแต่ละคลิปแล้วมีพ่อจำมียันพ่อล้อมน่ะอีกคนหนึ่งที่ใส่สร้อย
อืมแต่
คนนั้นจะฝันแม่น
คนตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะ
เออตัวใหญ่ๆที่ใส่สร้อยเยอะๆนั่น
อืม เจ๊แดงก็ไม่ค่อยได้ไปตามตรงนั้นเนาะ
แกฝัน
ไม่ค่อยได้ไปตามตรงนั้น
เออนั่นแหละเจ๊แดงเจ๊แดงไม่ค่อยได้มาตรงนั้นจะมาจากพวก
ใช่เพราะอยู่นั่นก็เยอะแล้ว
เออเห็นลูกสาวลูกชายอยู่นั้นเยอะแล้วนี่
<laughs> อยู่นั่น ไม่ไม่ลูกสาวลูกชายเขาก็ไม่ไปนะพระหัตถ์ Channel กับเดือนสกาวไม่มีนะ
เออมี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 รัตนีหรือว่าอะไรนะเห็นไปอยู่
โอ้
แล้วไป
มันคนละมณีค่ะ
เฮฮาพารวย
มณี Channel น่ะมณี
เฮฮา
Channel น่ะลูกสะใภ้แต่มณีรัตน์น่ะ
เรือ อ๋อ
มณีรัตน์น่ะจะเป็นเพื่อน เออเป็นเป็นแฟนของเป็นแฟนของเฮฮาใช่มณีรัตน์เป็นแฟนเป็นแฟนเฮฮา
อืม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  แล้วเฮฮาพารวย อ๋อ
ก็เป็นเพื่อนๆในสายงานกันค่ะ
ใช่ใช่เออผมผม
เขาตามอยู่ที่นั่นก็พอแล้วเออ <laughs> หลายช่องให้เขาไป เออเขาอยู่ใกล้พื้นที่เขาคนในพื้นที่
ผมผม อ๋อแต่ว่าพี่แดงอยู่ไกลไหมกับจุดนั้น
เจ๊แดงก็ไม่อยากไปก้าวก่ายก็ประมาณ ประมาณสี่สิบห้าสิบโลค่ะ ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยว่าสี่สิบห้าสิบโล
ค่ะไม่ไกล ไม่ไกลใกล้ๆเอง ค่ะ ก็เขาตามอยู่ช่องเยอะแล้วเจ๊แดงก็ไม่ไปเปิดโอกาสให้เขาซะ อ่าให้เขาทำงาน
อ่าเห็นเห็น เห็นไปเกาะติดสถานการณ์หลายช่องหลายช่องเลยตรงนี้ทุก่วันเลย
เออ ใช ใช่ ของพระ
เมื่อตอนเย็นผมยังไปเปิดดูอยู่
ของของคนนั้นแหละคะแม่น้อยฝันแม่นไหมเขาถูกมาทุกงวดพระหัตถ์ไปตามแต่เจ๊แดงไม่ได้ไปตามเพิ่งจะไปตามรอบแรก เออเขา
อืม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 มันจะมี
ถูกบ่อยนะแม่น้อยน่ะ ผู้หญิงผอมๆน่ะ
จะมีผู้หญิง เออมีผู้หญิงสองสามคนที่ฝันแม่นที่ที่ผมติดตามอยู่ผมจะดูว่าเขาฝันอะไรอะไรมา
เขาถูกทุกงวด
แต่บาง แต่บางคนเขาก็ตีแม่นตีถูกอยู่เพราะว่าแต่ว่าถ้าผมฟังไปแล้วผมดูว่าบางจุดนี้ก็ยังมีจะมีตีผิดกันอยู่
อืม อ๋อ
แต่งวดที่แล้วนะผมรู้แล้วว่าใครตีผิดตีถูก
อ๋อ งวดนี้ใครจะเข้าบ้างคะระหว่างหวยปู่สี่ศูนย์กับหวยพระหัตถ์ Channel จะมีลุ้นบ้างไหมนี่
หวยปู่สี่ศูนย์นี้ผมก็ดูอยู่แต่ว่าแต่มากับกับหวยของผมที่พ่อปู่ลงมาเข้าฝันนี้จะจะไม่เข้ากันเลย
อืม
ไม่มา
อ๋อ
แต่ที่ผมส่งไปให้เจ๊แดงนั้น ผมว่าจะมาที่ที่ของผมนี้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งไปให้นะนะ
อืม อืมเจ๊แดงก็จำไม่ได้เลยค่ะคนส่งให้เยอะมาก
มันจะมีบน มันจะมีบน
<laughs> คน
มันจะมีบนสามชุดแล้วก็มีมีล่างสามชุด
อ๋อ เอาเอาบนก่อนค่ะ ว่ามาบน
เอาเอาบน
ค่ะ
เอาบนเลยนะบนนี้ผมผมเน้นให้เลย
ค่ะ ค่ะเน้น
งวดนี้บนผมเน้นให้แค่สองสองชุดนะ
ค่ะ
เน้นเน้นแล้วแค่ สี่หนึ่งกับห้าหนึ่ง
สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
ผมผมเน้นให้พี่แดงเอาไปแจก
ตอนนี้
เอฟ ซี ด้วยให้สามตัวเลยก็ได้อ่ะ
ตัวไหนคะสามตัว
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
อ๋อ หกสี่หนึ่งค่ะ
แค่นี้ครับผมถ้าเลขเป็นเลขสามตัวนะ
อืม ค่ะ แล้วก็ล่าง
ให้เน้นได้เลย <laughs> คิดว่าจะอยู่บนหนึ่งห้ากับหนึ่งสี่นี่อยู่บน
อืม
แต่ว่าเลขล่างก็มีแค่สอง
ตอนนี้ ตอนนี้ศูนย์ห้ากำลังมาแรงจะมาไหมคะ
ศูนย์ห้า ผมว่าศูนย์ไม่มีงวดนี้ศูนย์ไม่มีจะมีหนึ่งมาแทน
ค่ะ จะมาหนึ่ง หนึ่งเจ็ด
มาแทนศูนย์ที่ที่
<coughs> หนึ่งเจ็ดเป็นไปได้ไหม
เป็นพอผมลงไว้ให้อยู่ข้างล่างเลยครับ
อ๋อ หนึ่งเจ็ดก็เป็นไปได้
เอาล่างเลยเน้นล่างเลยสองตัวนี่แหละหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด
โอ้โห หนึ่ง หนึ่งเจ็ดนี้แทงไว้เยอะแล้วนะ
ครับผม
<laughs> แต่สี่หนึ่งห้าหนึ่งยังไม่ซื้อ
ซื้อซื้อพี่แดงเอาติดไว้เยอะๆหน่อยนะไอ้สี่หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะ
ใช่อุ้ย
ติดไว้เลย
สี่หนึ่งก็ซื้อได้แล้วค่ะพอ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 กันกับหนึ่งเจ็ดอ่าแต่ว่าห้าหนึ่งไม่ได้ซื้อเลย
ซื้อซื้อไว้หนึ่งหนึ่งห้าก็ซื้อไว้เพราะว่าเลขสองตัวนี้จะออกตัวหนึ่งทันทีเลย
อืม อืมออกได้เนอะ
ครับออกได้ครับถ้าไม่ออก
อืม
ถ้าไม่ออกหนึ่งสี่ก็ต้องออกหนึ่งห้า
อืม กลับตัวด้วยสี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
กลับตัวกลับ เอ่อต้องกลับด้วยครับผมกลับทุกตัว
อืม โอเคมาแตกต่างเพื่อนเลยเนาะเพื่อนเออที่คนอื่นเขาก็จะมีเก้าเจ็ดห้าเจ็ดอะไรหกเจ็ดประมาณนั้นสูงสูงทั้งนั้นเลย
ครับผม ไม่มีไม่มี
เก้าห้า
ไม่มีเลขงวดนี้นะถ้าถ้าเป็นศูนย์ก็น่าจะเป็นเป็นเลขล่างเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งเท่านั้นครับผม
นะคะ อ๋อ อ๋อ เอาว่าล่างทีเนี้ยค่ะ ล่างมาตัวไหนดี
ล่างนี้เอาเอา เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งแค่สองสองตัวแค่นี้ก็เหลือกินแล้วครับสองชุดเหมือนกัน
อ๋อ แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งบนหนึ่งล่างเหรอคะหนึ่งบนหนึ่งล่าง
ครับผม กลับ กลับกันเหมือนเดิม
โอ้ ถ้าเจ็ดหนึ่งนี่ก็เป็นบุญเป็นโชคนะ อ่าหวยเจ๊แดง มาซื้อไว้ เจ๊แดงก็ไม่รู้ว่าจะชอบตัวไหนนะเพราะว่าหลายคนให้มาก
เออ
ไม่มั่นใจ ตรงไหนเลยตอนนี้นะเพราะคนให้เยอะ
ต้อง อย่างพี่แดงมันไปหลายที่หลายทาง
อืม ใช่
ไอ
ครบ
ให้ให้มาเยอะเราก็จะลังเลใจนะ
ครบร้อยตัวแล้วเนี่ยก็เลยไม่มีก็เลยไม่มีตัวที่ชอบเลย
โอ้
ก็เลยไม่ไม่มีตัวที่ชอบเป็นพิเศษ แต่ก่อนจะ
เอา
ค่ะ
เอาเอางี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
งวดนี้ผมให้ให้มาครับมาหาแล้วผมก็แล้วกันว่าให้มันเน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งกับกับแปดหนึ่งพี่แดงก็ลองดูว่าเอาฟังผลวันที่สิบหกแล้วรู้กันเลยแล้วค่อยคุยกันอีกก็ได้
ค่ะ ค่ะ เอ่อชื่ออะไรนะคะจะได้คนที่ไหน <laughs> จะได้ลงหน้า
อ๋อ ของผมนะเขียนไว้เลยเขาว่าอาจารย์ร้อยล้านครับ
อ๋ออาจารย์ร้อยล้านเนาะตามหน้าไลน์เนี่ยเนาะ
ครับหน้าเลยครับผม
อาจารย์ ร้อยล้านนะคะ เน้นเน้นให้เลย
เน้นเน้นให้เลย
ถูกประจำ
เอาให้เต็มเต็มเลยบอก
ถูกประจำถูกบ่อย
อันนี้ผมเขียนไว้นะคือ มั่นใจคือว่าเกินร้อยแล้วว่างั้นเถอะ
อืม สี่หนึ่งนี้ก็ชอบอยู่ เจ็ดหนึ่งนี่โอ้ยไม่รู้จะชอบตัวไหนคนให้เป็นร้อยตัวแล้วค่ะ ให้เป็นร้อยตัวแล้ว
แต่แต่
ทั้ง
แต่ผมชอบนะผมจะชอบสี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะ
สี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งโอเคออกมาเลยซื้อไว้แล้วค่ะ
ชอบ อ่า
ซื้อไว้แล้วตัวละ
จะจะจัดหนักด้วย จัดหนักเลยนี่สองตัวนี้นะยกชุดเลย
ซื้อ ถ้าได้ก็เหรอถ้าได้ตอนนี้ก็ได้แสนกว่าแล้วเนี่ยตัวโอ้ยอย่าพูดเบาไป
อ๋อโอ้แปลว่าใจถึงใจ
อย่าอย่าพูดเบาไปอย่าพูดแรงไป เดี๋ยวกองสลากเขาจะไม่เอามาหนึ่ง เหมือนงวดที่แล้วหวยหวยเราไม่มีสีเขาเอาสีมาใส่เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะล็อกไม่ล็อกนะเนาะ
<laughs> ไม่เป็นไร
เออเพจเราก็เป็นเพจเล็กๆคน อะไรเนี่ยคนดูไม่กี่แสน ทำไมเขาจะต้องมาล็อกเราด้วย อ๋อ เขาว่านะหวยที่เจ๊แดงปล่อยลงไปเนี่ย
อืม
ทางโน้นเขาจะล็อกใช่เหรอเจ๊แดงว่านะ
ไม่เกี่ยวกัน
เนาะไม่นะ ของเราก็เล็กๆเองไม่ใช่วิวเป็นล้านซะหน่อยอย่างอย่างพวกแม่น้ำหนึ่งหรือว่าของ
ไม่เกี่ยวกันครับผม
อะไรน่ะฟองเบียร์เขายังจะแน่กว่าเนาะ ของเรา
มัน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 ไม่มันไม่จริงมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกบางทีมันออกมาให้มันที่เราดูข่าวกันอ้าวหวยไม่รู้กี่สำนักกี่อะไรดังๆ
นะคะ อืม ใช่ใช่ใช่
ไม่มีมาสักตัวก็ไม่มีมาสักตัวก็ยังมีเลย
ใช่ ใช่ ของเราแค่เป็นเพจเล็กๆจะเข้าถึงกองสลากเหรอเนาะ
มันต้องไป ไม่ ก็ไม่มีไม่มีปัญหามันมันไม่ถึงรุ่นหรอก
ไม่มีหรอก อืมใช่แต่คนมาคอมเมนต์เยอะเยอะอะไรมันจะขนาดนั้น ของเขายิ่งดังทั่วประเทศเลยนะ อย่างแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียนเนาะหวยเขา
เออ
หลุดมา
อันนั้นเขาออกทุกวันเลย
อืมประมูลมา
ทั้งไลฟ์สดทั้งอะไรประจำเลย
เออหวยเขาประมูลมาอย่างนั้นน่ะเออมันก็น่า
เออหวย
จะล็อกได้ อันนี้เราแค่เพจเล็กๆเองคนดูไม่กี่แสน
อืมแค่อยู่ต่างจังหวัดเท่านั้นเอง
ใช่ มันไม่ใช่หรอก
<laughs> ไม่มีผลไม่มีผลนะครับ
ที่ว่าเขาจะล็อกหวยเจ๊แดงกับเดือนจะกาวเจ๊แดงไม่เชื่อหรอก อ่าเราแค่
ไม่มีเพราะว่าเขาไม่เขาไม่ทำไอ้ไอ้จุดจุดอ่อนๆน้อยๆอย่างนี้เขาคงไม่ไม่กล้ามา
ใช่ เนาะ ใช่ใช่
มาวัดหรอก
เขาเขาก็จะเอาอย่างหวยวันสำคัญหรือว่าหวยนายกหนุนเนาะ อ่า
ครับครับถ้าอย่างนั้นมันมีส่วน
อืมใช่
คืออาจจะมีคน แบบว่า ต้องต้องให้ออกอย่างนี้อ่ะถึงเขาถึงจะทำได้อย่างนั้นนะ
อืมใช่ล็อกเขาก็ล็อกตัวที่เขาอั้นเขาดัง มันเนาะ
ครับ
เขาจะให้ตัวนั้นแหละเขากะจะให้เราถูกละมั้ง อ่าแต่เจ้ามือไม่รับเฉยๆเนาะ
เอาดูบางทีมันเจ้ามือตัวที่เขาอั้นมันมันก็ไม่เห็นมีมาเลย
นะบางครั้ง แต่ระยะหลังๆแต่ระยะหลังๆที่ผ่านมาเข้าบ่อยนะ
บางครั้งมันก็เข้าอยู่ บาง เออเออแต่ว่าพักพักหลังๆมาสาม
หวยที่เขา เออ
สี่ห้างวดคืนหลังมันจะเข้าอยู่
ตัว
ตัวใดตัวหนึ่ง
ตัวกันจะชอบเข้าเลย
อืม
อืม โอ้ยเจ๊แดงก็มั่นใจปู่สี่ศูนย์พอปล่อยออกมาเจ๊แดงซื้อเลย ทีนี้ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจใครแล้วหวยพระหัตถ์ก็ยังหวยพระหัตถ์ก็ยังไม่ได้ซื้อนะ เพราะมันเยอะมันสับสน ก็ตามบุญแล้วกันทีเนี้ย ตามบุญตามวาสนาทีเนี้ยมันเยอะเกิน
อืม
แต่จะซื้อไว้อยู่หรอก นะ สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งถึงสี่ซื้อไว้แล้วถ้าได้ก็ได้ไม่เยอะหรอกประมาณแสนกว่า
ครับผม โอเคพออุ่นเครื่องไว้ก่อนก็ได้
เนาะ อ่ะขอบคุณมากๆค่ะงวดนี้เอาแค่นี้งวดหน้าทุ่มเลยนะถ้าถูกนะ
<laughs> ครับผม อ้าวคอยดูก่อนคอยดูก่อนคอยดูก่อน
<laughs> นะ ค่ะค่ะลองลองประเดิมไว้แค่นี้เนาะเออน้อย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 ๆก่อนพองวดหน้าต่อยหนัก
<laughs> ครับผม
ต่อยหนักนี่ก็ขอให้ถูกนะเหมือนปู่สี่ศูนย์งวดที่เราต่อยหนักหลุดซะงั้นโอ้ย
ครับผม
เออจะเป็นลม โอเคขอ
ผมเห็นแล้วตอนตอนวันตอนคลิปคลิปอะไรเมื่อที่แล้วเห็นเจ๊แดงนอนกินข้าวอยู่เห็นเดือนสกาวบอกแม่นอนกินเลยเหรอผมก็ยังดูผมยังขำอยู่เอ๊ะวันนี้สงสัยจะเจอมันหนักหรือเปล่าวะคิดอยู่ในใจนะ
เหนื่อยใจ
แซวเล่นนะแซวเล่นนะพี่แดง
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแนวทางค่ะ
ครับ ครับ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 
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม จ้า เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เอา ไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันค่ะท่านผู้ชม เบิ่งตัวเลขน้ำกันยันท่านผู้ชมลืมเนาะค่ะ อาจารย์ร้อยล้าน บนเน้นเน้นสี่หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี้มาได้มีโอกาสมาได้ ล่างเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ผู้ใดเนาะว่าล่าง หนึ่งดับล่าง แล้วมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขดับนี่ ถูกมาหนักตัวหนักแล้ว ในเมื่อเขาเอาใส่อยู่เราก็ไม่ต้องดับค่ะเข้าศูนย์ถึงเก้าเนาะใส่หมดทุกตัว เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะงวดนี้เอาซ้ำนี่งวดหน้าเอานักๆเลยเฮ้า ถ้าถูกเนาะ อาจารย์ไหนให้ถูกเราก็ตามอาจารย์นั้นแหละ ซื้อไว้ซื้อไว้ เพราะมันแล้วงานปีใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะงวดวันที่สิบหกธันวา อาจารย์ร้อยล้าน ขอท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อนอนหลับฝันดีคืนนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ